ได้มาแล้วค่ะ เรตินอยด์จากกิฟฟารีน ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งวางจำหน่ายได้ประมาณ สี่ วันเท่านั้น ทำไมถึงอยากใช้รู้ไหมก็เราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย เรากลัวมากเลย ถ้าเราไปใช้เรตินอยด์ที่มันแรงๆเนี่ย กลัวผิวจะอักเสบ แต่ตัวนี้ค่ะ กิฟฟารีนบอกเลยว่าเป็นโซนปลอดภัย เพราะเขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน ไม่มี mineral oil ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์ด้วยนะ แล้วตัวนี้เขาใช้นวัตกรรมใหม่เป็นไฮบริดเรตินอยด์มี สองเปอร์เซ็นต์ hpr cs ตัวนี้เป็น max dose เลย มีทั้งเปปไทด์ไลโปโซม ไนอาซินาไมด์ไกลโคเจนจากพืช และมี Hydra Shooting Complex โอ้โห ใส่สารสำคัญเข้าไปแบบจัดเต็มเลยค่ะ อ่อนโยนต่อผิว ตัวนี้ใช้เฉพาะก่อนนอนนะ เวลาใช้ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ควบคู่ไปด้วย ใครที่อยากทดสอบค่ะ ให้ใช้วันเว้นวันก่อนในช่วงแรกนะ หนึ่ง ขวด สามสิบมิลลิลิตร ตอนนี้มีโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ส่วนลดในตะกร้าร้านค้าเยอะมาก สูตรนี้ต้องลองค่ะ กดสั่งซื้อในตะกร้าร้านค้าได้เลย แล้วเราจะได้ดูแลสุขภาพผิวไปด้วยกันนะคะ สั่งซื้อด่วนจ้ะ